สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ อี ซี Series ของ Laswim นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีครีมที่เป็นโมเดลเดิมนะครับรวมไปถึงตัวใหม่ล่าสุดครับที่เป็น อี ซี Series นะครับที่เป็นตัวสีฟ้าสวยๆแบบอย่างนี้ครับ นะ อี ซี Series เป็นเครื่องเกลือที่นะครับน่าใช้มากที่สุดนะครับมาหลายปีแล้วนะครับขายดีมากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเป็นเครื่องเกลือที่ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับการใช้งานนี้ใช้งานได้ง่ายๆติดตั้งง่ายๆ นะครับประหยัดพื้นที่นะครับฟังก์ชันการใช้งานไม่จุกจิก ลูกค้า นะครับสามารถดูแลเครื่องเกลือตัวนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับวันนี้เรามาคุยกันนะครับว่าวิธีการดูแลครับเวลาที่เกิดปัญหาของตัวเครื่องนะครับ มันจะขึ้น message นะครับขึ้นการแจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับ มีสามตัวด้วยกันนะครับ ที่เป็นตัวที่ควรที่จะจดจำ ถ้ารู้ไว้สามารถดูแลเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือของท่านได้เลย นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตัวที่หนึ่งครับตัว E error ตัวที่หนึ่ง อี สาม คือ No water flow detect นะครับตัวนี้คือการตรวจจับว่า ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับว่าไม่มีน้ำในกระบอกเซลล์ครับ เวลาที่ทำงานนะครับจะมีน้ำนะครับที่ไหลผ่านตัวเซลล์นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีน้ำนะครับหรือมีน้ำไม่มากพอนะครับมีอากาศอยู่ข้างในก็จะขึ้น no flow หรือ อี สาม ครับ เรามาดูกันเลยครับปัญหานี้เกิดได้จากอะไรรวมไปถึงวิธีการแก้ไขนะครับที่หน้างานครับข้อที่หนึ่งครับให้เราทำการตรวจเช็คที่ปั๊มน้ำครับว่าปั๊มน้ำยังทำงานดีอยู่ไหมนะครับทำงานอยู่มีเสียงดังปั๊มสูบน้ำได้ปกติไหมให้ดูที่ตะกร้าหน้าปั๊มนะครับว่า สามารถสูบน้ำได้ไหมมีฟองอากาศอยู่ในตัวตะกร้าหน้าปั๊มไหมนะครับถ้ามีฟองอากาศก็เปิดไล่อากาศนะครับเปิดน้ำไล่ฟองอากาศเสร็จก็รันปั๊มดูอีกทีหนึ่ง ข้อถัดมาข้อที่สองตรวจเช็คที่ flow switch หรือ flow sensor นะครับของตัว เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับว่า มันมีสิ่งสกปรกต่างๆไหมถ้าเป็นอยู่ด้านภายในนะครับลองถอดออกมาล้างทำความสะอาดดูหรือตัวขั้วของเซลล์นะครับที่เป็นตัวขั้วตรวจจับว่ามีน้ำไหม ลองดูซิว่าขั้วตัวนี้มีการหลวมไหมนะครับลองตรวจเช็คดูนะครับ ให้ดูที่ขั้วของกระบอกเซลล์เครื่องเกลือนิดหนึ่งครับเราจะเห็นว่านะครับมีอยู่สามเส้นด้วยกันนะครับมีขั้วบวกลบครับตัว น้ำตาลกับน้ำเงินนะครับรวมตัวที่เป็นตัวตรวจจับนะครับว่ามีน้ำไหลไหมก็คือ yellow green ครับที่เป็น เขียวเหลืองนะครับ ตัวนี้อาจจะหลวมหรือไม่นะครับ ลองตรวจเช็คดูให้ดี ข้อที่สามข้อถัดมาครับ ตรวจสอบวาล์วน้ำนะครับว่ามีการเปิดปิดถูกไหมนะครับ บางทีเวลาที่เรา service นะครับล้างถังกรองต่างๆ เราปิดตัววาล์วที่เข้าเซลล์เครื่องเกลืออยู่ไหม ถ้าเราปิดนะครับวาล์วต่างๆ พวกนี้เปิดปิดไม่ถูกต้อง น้ำก็จะไม่เข้าเซลล์ก็จะ ทำให้ขึ้น อี สาม ได้นะครับ ลองตรวจเช็คดูวาล์วทั้งหมดว่าเปิด ปิดถูกต้องตามปกติหรือไม่นะครับ ข้อถัดมาครับการตรวจสอบการติดตั้งนะครับ ลองดูนิดนึงครับว่าการติดตั้งนะครับ มีการสลับไซส์สลับท่อทางเข้าทางออกของตัวเซลล์เครื่องเกลือไหม ถ้ามีการสลับนะครับ อาจจะทำให้การตรวจสอบของ flow sensor ไม่เจอน้ำก็เป็นได้ครับ เรามาดูกันนิดนึงครับ ปกติเราจะมีนะครับลูกศรนะครับชี้นะครับนะ ที่เขียนว่า flow นะครับ การติดตั้งนะครับ น้ำก็จะไหลตาม flow นะครับ จะไหลตาม flow แบบนี้นะครับ ลองดูว่าติดตั้งกลับด้านหรือเปล่านะครับ ถ้ากลับด้านกรณีที่ติดตั้งใหม่นะครับ ก็ กลับด้านให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ ให้ทำการ ตั้งเวลาของเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ แยกจากตัวการทำงานของปั๊ม โดยให้ปั๊มนะครับ ทำงานก่อนเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ การตรวจสอบการ detect จะได้ไม่มีความผิดพลาดครับ การดูแลเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือนะครับ อี ซี Series ของ Laswim นะครับ ปกติดูแลง่ายอยู่แล้วนะครับ Error Message อี สาม นะครับ เป็นหนึ่งใน Message ที่ลูกค้าสอบถามมาเยอะ ดูแลง่ายๆตามนี้ครับ หลักๆก็คือแจ้งเตือนว่าน้ำไม่มี และเช็คตามนะครับ ทุกข้อที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าปั๊มทำงานปกติไหมนะครับ รวมไปถึงนะตัวขั้วเซลล์มันอาจจะหลวมไหม หรือเซลล์มันสกปรกมีคราบตะกันตะกอนเยอะก็ถอดออกมาล้าง นะครับ รวมไปถึงการติดตั้งที่กลับด้านไหมนะครับนะประมาณนี้ครับก็สามารถที่จะแก้ไขตัว อี สาม ได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ อี สาม นะครับยังขึ้นอยู่นะครับ เครื่องจะไม่ผลิตนะครับ ต้องให้ อี สาม หายจากหน้าจอไปก่อนนะครับ วันนี้เคล็ดลับดีๆนะครับที่มีมาฝากหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องเกลือยี่ห้ออื่นอยู่นะครับ อยากมาใช้เปลี่ยนมาใช้ Laswim EC Series โลกจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน หนึ่ง นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ โดยเฉพาะรุ่น สามสิบ กรัม หาตัวเทียบไม่ได้ในโลกนี้ครับ รวมไปถึงนะครับ การใช้งานที่ easy to use ง่ายมากที่สุด ฟังก์ชันการทำงานไม่ได้สลับซับซ้อน จ่ายไฟเข้าก็ทำงานเลยครับ นี่คือข้อง่าย การติดตั้งก็ง่ายครับ การดูแลก็ง่าย การถอด การ cleaning ต่างๆ ง่ายหมดเลย นะครับ วันนี้เคล็ดลับดีๆที่นำมาฝาก หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ ในการ พูดถึงเรื่อง Error Message อีก สอง ตัวนะครับ อี สี่ และ อี ห้า คืออะไรนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ